ผ้าป่าปีนี้บ่มีแม้เงางามงอน เคยโอเคยอ่อนเมื่อตอนผ้าป่าปีกลาย มีงานมองได้ สามไว้เคยเดินเคียงอายปีนี้บ่เหมือนปีกลายก่อนนั้นได้คู่เคียงสองคน ผ้าป่าปีนี้บ่มีคู่เคียงคือเขา เหมือนคำสิว่าเอาฮักเฮาเศร้าดวงกมล ผู้สาวหนีป่า บ่มาเงินแต่ใจคน ปีนี้ผ้าป่ามองมนปล่อยให้คนน้ำตารินไหล เขาเที่ยวงานการสุขสันต์เที่ยวควงเป็นคู่ ส่วนเราหดหูไม่รู้ว่าคู่เราอยู่ไหน ผ้าป่าใจช้ำระกำชอกช้ำสวงใน สุดเหงาเศร้าตรมมองไม่ ต้องทำใจในบุญวันงานผ้าป่าปีนี้บ่มีแม้เพียงความหวัง คิดถึงเมื่อครั้ง สองเราสนุกชื่นบาน เที่ยวชมดูหนังเมื่อครั้งวันเก่าวันวานปีเดือนหมุนเวียนผลผ่านกลับพบผ่านผ้าป่าใจช้ำ เขาเที่ยวงานกันสุขสันต์เที่ยวควงเป็นคู่ ส่วนเราหดหูไม่รู้ว่าคู่เราอยู่ไหน ผ้าป่าใจช้ำระกำชอกช้ำสวงใน สุดเหงาเศร้าตรมมองไม่ต้องทำใจในบุญวันงานผ้าป่าปีนี้บ่มีแม้เพียงความหวัง คิดถึงเมื่อครั้ง สองเราสนุกชื่นบาน เที่ยวชมดูหนังเมื่อครั้งวันเก่าวันวานปีเดือนหมุนเวียนผลผ่านกลับพบผ่านผ้าป่าใจช้ำ ตีมาลีตีงับ โอ้
ไปน้ำปลา
ไปเอาบุญผาป่า
บุญผาป่าครับ
ผาป่า
ผาป่าบุญผาป่า
นะครับ โอ้ผลงานเพลงนี้ใส่ชื่อว่า
ผ้าป่าใจช้ำ
โอ้ ไปพบรักที่บุญผาป่า
แมนครับ
หลังจากนั้นก็หลังจากทอดผาป่าแล้วป่ะนี่
ปีกายปีก้อนมันกับหักกันมาอยู่ดอกผ้าป่าได้เจอกันนั่นนั่นแต่ปีนี้เที่ยวงานเดียวๆ
โอ้
บ่เห็น
บ่เห็น
บ่เห็นครูมาเลย
บ่เห็นหมู่มาเลยเขาปลาผู้สาวปลาถิ่ม
เพราะว่าที่ว่า มาว่าเจ้าของว่าผู้บ่าวทุกข์ที่ขึ้นเลย
ก็สิประมาณนั้นเนาะพ่อ
หรือว่าผู้บ่าวนี่ผู้ให้ หรือว่าผู้บ่าวนี่บ่มีอันจะกิน หรือว่าเรียกบ่หรือว่าไปพ้อผู้บ่าวใหม่
เออ
เขารวยกว่า
แม่นประมาณนั้น
นี่ละคือ
ใจช้ำคนจน
มาสายนี่
คำตอบสุดท้าย
มาทางนี้มาทางนี้ แมน
เป็นคำตอบสุดท้าย
เห็นผู้บ่าวที่เขารวยกว่า
แมน
เลยทิ้งเขาที่จนกว่า
โอ
เนี่ยไม่ได้ว่าปีที่แล้วๆก้อนๆมากกันมามีเที่ยวน้ำกันตลอดนะผ้าป่าปีนี้เนี่ย
้
มาความควร
เออ เออ
บ่มีแม่เงางามงอนอย่างประมาณเคยอ่อนเคยอ่อนเมื่อตอน ผ้าป่าปีไกล
ก็สิบ่มีเงาเนี่ย
ปีเนี่ย
มันบดมื้อนั้น
<laughs> โอ้ย
มันไม่แดด
ว่าพี่เดือด
เออก็เลยบ่มีเงา
ต้องทำใจในบุญวันงานผ้าป่าปีนี้บ่มีแม้เพียงความหวัง คิดถึงเมื่อครั้ง สองเราสนุกชื่นบาน เที่ยวชมดูหนังเมื่อครั้งวันเก่าวันวานปีเดือนหมุนเวียนผลผ่านกลับพบผ่านผ้าป่าใจช้ำ
ตีมาลีตีงับ